ผลิตภัณฑ์ ดับเบิลยู ดี สี่สิบ สำหรับ service จักรยานที่คุณรัก แบรนด์ชั้นนำจากประเทศสหรัฐอเมริกา สั่งซื้อได้แล้ววันนี้ที่ร้าน City Bike
สวัสดีคุณผู้ชมครับ ร้าน City Bike Bangkok ครับ วันนี้พามาชมรถแต่งจัดเต็มทั้งคันเลยนะครับ เป็นรุ่นอะไรไปไม่ได้ครับ นอกจาก Dahon BoardWalk นะครับ เนื้อดีพิมพ์นิยมนะครับ เป็นรุ่นยอดฮิตขายดีที่สุดตลอดกาลเลยนะครับ แล้วคันนี้เนี่ยเป็นสีที่หายากด้วยนะครับ เป็นสี Galaxy Stone นะฮะ สี Galaxy Stone เนี่ยจริงๆ คือสีพื้นดำนี่แหละนะครับ แต่ว่าใส่เป็นเกล็ดสีนะครับ เป็นเกล็ดสีเงินนะ ถ้ามองใกล้ๆเนี่ยจะเป็นดำสีออกวิงวิงนะครับ อันนี้สวยมาก ลูกค้านะครับจากรถเดิมนะครับมาอัปเกรดทั้งคันเลยนะฮะ เหลือแต่เฟรมและชุดขับนะครับ อัปเกรดอะไรกันบ้างพาไปชมครับ ชุดล้อครับ Litepro Aero สี่ศูนย์หก ขอบสูงนะครับ ชุดนี้จบอยู่ที่ ห้าพันห้าร้อย บาทครับได้หน้าหลังเลยนะครับ ราคานี้นะ รับด้วยยาง Schwalbe Marathon Racer นะครับ เส้นละ เก้าร้อย บาท ขนาด ยี่สิบคูณหนึ่งจุดห้าศูนย์ ครับ ต้องบอกเลยว่า Marathon Racer เป็นยางขวัญใจมหาชนเลยนะครับ ยอดขายดีอันดับหนึ่งเลยนะครับ แล้วก็ปั่นได้ทุกสไตล์เลยนะครับ จะซิ่งนิดหน่อยได้นะครับ แล้วก็สไตล์ City Bike นะครับ นุ่มหนึบเกาะถนนฮะไหลถัดมาในส่วนของช่วงแฮนด์นะครับ อัพไปทั้งหมดเลยนะครับ แหวนประคองแฮนด์ Litepro ครับ สองร้อย บาทนะ มือเบรกนะครับ เป็นมือเบรก Shimano นะครับ แล้วก็มีก้าม V เบรกด้วยนะ ก้าม V เบรก Shimano เข้าชุดกันนะครับ เป็นรหัส อาร์ ดี วี โอ สีดำนะฮะ มือเบรก หกร้อยเก้าสิบ บาทครับ ก้าม Shimano แปดร้อยเก้าสิบ บาทครับ ราคานี้ได้หน้าหลังเลยนะฮะ แล้วก็อัปเกรดปลอกแฮนด์พักอุ้งมือเจล Dahon ไปด้วยครับ ราคา หกร้อยเก้าสิบ บาทครับไหลถัดมาในช่วงกลางครับ เป็นขากระติกน้ำอลูมิเนียมไล่เบาอย่างดีนะครับของ Dahon นะคะ สี่ร้อยเก้าสิบ บาทครับ อันนี้เป็นแบบ ทู in วัน ด้วยนะครับ ใส่ขนาดกระติกน้ำธรรมดาได้ แล้วก็ขวดน้ำเจ็ดบาท สิบ บาทได้นะครับ ในส่วนของช่วงกลางนะครับ มาดูที่ชุดจานครับ เป็นชุดจาน Litepro Spider นะครับ ตัวนี้อยู่ที่ สามพันห้าร้อย บาทครับ มาทั้งชุดขาจานเลยนะครับ แล้วก็มีกระโหลกกลวงเรียบร้อยแล้วด้วยครับ บันไดครับเป็นบันไดแบบปลดเร็วนะครับ อันนี้ก็สามารถปลดเก็บได้ด้วยนะครับ หลักอาน Litepro ซี เอ็น ซี นะครับ เจ็ดร้อยเก้าสิบ บาท พร้อมปลอกกันรอยนะครับ สองร้อย บาท เบาะนะครับเป็นเบาะ Dahon นะฮะแบบมีร่องกลางเจลหนานุ่มนะครับ ตัวนี้เนี่ยออกสไตล์ทั้ง comfort และสปอร์ตไปพร้อมกันเลยนะครับไหลถัดมาช่วงด้านหลังครับ ในส่วนของล้อหลังเนี่ยก็จะเป็นซี่สานแบบ จี สาม นะครับ จะสังเกตนะครับเป็น สาม เส้นแบบนี้นะครับ หล่อเท่มากเลยนะครับ แล้วก็มาพร้อมกับความสูงของขอบล้อนะครับ สี่สิบ มิลนะครับ ก็ทั้งหมดนี้เนี่ยนะครับก็อัปเกรดไปจบอยู่ที่ประมาณ สองหมื่นสี่พัน นะครับทั้งคันเลยนะครับ ฟรีค่าบริการประกอบนะครับ แล้วก็เซ็ตรถให้เรียบร้อยทุกจุดเลยนะครับ test ปั่นให้เรียบร้อย ถ่ายทำวิดีโอถ่ายทำคลิปรูปให้ด้วยนะครับนะโอเคครับ อยากแต่งสไตล์ไหนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสไตล์แบบนี้สไตล์ซิ่งสไตล์ touring บอกได้เลยครับ City Bike จัดให้ วันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ